สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้า สบายดี ตอนแปดโมง <laughs> ผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศลาวเขาเองอยู่ทุกหม่องทุกบ่อน มาหน้ายายทอง อ่าสบายดีลูก สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
อิหยังมันบกครบตินะ มันบกครบติ แขวมันไปใส่ลูก มันบกครบบ่ ป้าดำได้ลายเติบละตัวนี่ ไป ไปย่างลูกผู้ลูก ป้าโท ก้าเฮาละยังเหียนเหียนหนึ่งแบบนี้แหละคิดดิดคือของเจ้านี่แหละนี่ ก้าบ่มี ก้าบ่ได้หวานพุ้ยก้า ใต้แดดใต้แรง
พอล่ำมาซอยมือนี้ พอล่ำคนหาก็มาซอย
ป้าเมาได้ของมาฝากคนละทง
โธ่
สบายดีป่ะลูก
เอ้ยสบายดีป่าลุง
อ่ะเด้ได้ของมาฝากเอาผุละทงนะลูกเด้อ
เอาประสงค์สบาย
เอาผุละทงนะลูก
สบายดีป่าลุงลูก บักมอสสบายดี
เด้โค้งไก่นะสิเอาอันเมื่อสู่ปลาดำออม
สบายดีพี่น้องดำนากล้วยกับซุกแล้วหากพ่อได้ไปใหายว่าสมุนแรง
เออ กับอันน่ะ
ซุกกล้วยก็เริ่มซุกขอบคุณนะแม่ลูกขอบคุณ
ใส่ขอบขอบ ขอบมันขอบคุณพ่อตู้ด้วยลูก
ขอบคุณประตูนะแม่ลูกขอบคุณ
ขอบคุณเด้อพ่อตู้
เออขอบคุณประตู
ขอบคุณเด้อพ่อตู้
ขอบคุณป้าเมาน้ำขอบใจป้าเมาน้ำ
ขอบคุณป้าเมาขอบใจป้าเมานะลูกขอบใจเด้อป้าเมา
ขอบใจเด้อป้าเมา
อ่
อ่ะขอบใจ
ขอบใจเด้อป้าเมา
าน่าหักขนาดเลย
อ่า
น่าหักขนาดเลยบังคับหายังลูก
หาเขียดสติลูก
อันนี้ดูหาอยู่หากินได้พี่น้องทีมนี่
ของบ่ได้ออกแต่ลังพี่น้องเลย
ทีมอันอ้ายกับน้องนี่ดูหาอยู่หากิน <laughs>
พากันเก็บปูเก็บหอย
ได้ยังแน่ลูกได้ยังแน่ในของนะ
ได้ยังบอกป้าเมาไม่ได้ของอ่าบอกป้าเมาได้ไหม
ได้ยังแน่
บอกป้าเมาได้ไหมได้กบกับเขียดแต่ลูกกระปู
พวกข้าวเขียด
โอ้ไผหาได้ไผหาได้
กระปู
กับกระปู
เก็บพอไทนาค่ะ
ไผหาได้ลูก
เฮา
โอ้คือเก่งแท้
พอไทนาแล้วเก็บเอาค่ะ
โอ้เอาไปป่นบ่ลูก
จะโดยค่ะลูก
เลย
อ่ะไปได้บ้านนี้ไปได้
ขึ้นไปตู้ปั่น
ไปได้ลูกอ่ะไปหมดว่าสัน ไปหมดว่าสัน ทูทู โพด โอ้ยคือแต่แต่นะ
ไปมอดไปค่ะ
<laughs> ทีมนี้หากินทีมนี้
เออหากินทิมนี่
<laughs>
พอละผมมาซอยมือนี่
เออ
ดำขึ้นไปหันกับเบิดหน้า
โอ
อีก้สองไห้กับเบิดหน้ามากับเรียนนี่ยังสี่เรียนน่ะยังเจ็ดยังแปด
ได้ลายเติบแล้วเนาะ
ตะกาได้หลายเติบแล้ว
แล้วก็สิเอาอันนั้นมาให้ป้า เงินเงินเอาก็ก็เงินบ่าวเค
โอ้เงินเงินใดๆนะ
เด้อเพิ่นอันฝากเงินมานั่นใส่หนีเนาะใส่หนีค่าสร้างแล้ว เจ็ดพันหา เจ็ดพันหาละบาทนี่เบิดแล้วหนีสะแพงนะ
เออหันดีเรา
สะแพงฮักเอานะหกพันเก้า
หาเงินตั้งใจได้เลยเด้หัน
แมน บาทนี้คอยแล้วเอาไปซื้ออันกันหย่อนเพิ่นอยากใส่กันหย่อนประตูหันเด้
ตั้งตั้งใจ
ก็สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบบาทบัดนี้เงินเหลือสองร้อยอัน สองร้อยสิบบาทให้เอามาให้ลุง
เออให้ลุงซื้อยาสูบยาควันบ่
<laughs> แม่นซื้อแล้วแต่เล่า
เออ เออขอบมกขอบใจลูกหลานบ่ลืมบุญลืมคุณก็สาธุแหละให้ลูกหลานสุขมานหาเงินหาคำก็ให้ได้ดังใจเด้อลูกหลานบ่ลืม
แม่น เหลือเท่านี้เบิดว่าเงินเจ้าวะ
ป้าลืมลุงก็ได้ อืม
เจ็ดพันห้าหักค่าธรรมเนียมกันร้อยห้าสิบเนาะ
อืม
นี่ได้ปะ
ลูกหลานบ่ลืมบุญลืมคุณก็สาธุแหละอืมอ่ะ มาให้เหลืออยู่สองร้อย
สองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาท <laughs> เออ
แต่มันเป็นเงินกี่วะเด้นะ บินชาวแพงเอาให้กระติดไปน้ำเบิกปะ
ทึงบินทึงยัง
บินชาวแพงเอาให้ก้อยอันนี้
เออเคเอ้ยเบิ่งเด้อร้านเอ้ยนี่เด้ป้าได้แล้วเงินสองร้อยสี่สิบบาทก็ได้แล้วนี่
แม่น นี่เด้นี่
สองร้อยสิบบาท
เงินนะเหลือค่าใส่นี่นะสี่ร้อยห้าสิบ
เอา
บาทนี้ละคอยอันเอาไปซื้อกันกับกันหย่อนให้เพิ่นนะสองร้อยสี่สิบ
เอา
ชาวแพงก็เอาเท่าทึนดอกจังว่าสองร้อยสี่สิบปกติมันสามร้อยเศร้า
เอา
แล้วเอาสองร้อยสี่สิบเหลือแล้วมาให้เจ้าบัดนี้ <laughs> พอได้ซื้ออันกาแฟกิน
เดี๋ยวขอบมกขอบใจเด้อเคเอ้ย พอได้ซื้อกาแฟกินนี่แหละนี่ซื้อเอ็มร้อยเท่าล่ำเช้านี่ก็ได้ผู้ละขวดลุงก็เอ็ดกินเอ็มร้อยคู่มือสั่นกับไปเห็ดเวียกบ่ได้เมื่อย
แมน แมน เมื่อยเถ่าแล้วบ่
กินเอ็มร้อยคู่มือ
โอ
ขาดเอ็มร้อยบ่ได้
้ <laughs>
บ่มีแห้ง อย่างว่า
ของเหตุงานบุกเลยเนาะ
เหตุงานบุกมีแต่ขาดแต่ไทยผู้เดียวเด้ถึงขาดถึงไทย
แมน
นี่กาขั้นว่าดำมือนี่แล้วหน้ามือนี่ก็สิได้ลกกะมือแรงนี่เบิดแรงก็สิได้ไปทำถุงพุ่นพอได้ตื่มกัน
เออพอได้ตื่มกัน
เรื่องเล็กน้อยๆอย่างว่า ลูกเคยผ่านเมื่องานแจกพี่น้องเขาเสียอันเด้มือนี่นะเมื่อแจกเขา
โอ้ ผัวนางลำยอง
พัวนางลำยองลำยองยังว่าบนยันขี้ต้มติดบ่ได้ลงลงนา ลงมาก็ย่องตีนบ่ลงหดคันนา
พอยหัว
ลำยอง
ลำยองยันขี้ต้มติ
ยันขี้ต้มติดจะว่าโอ้ย มีแต่แม่ใหญ่ท้องกับแม่ใหญ่เลื่นว่าใต้ข้างขาวแต่ว่าร้านทรายมาแต่กรุงเทพเท่าไม้ว่าโอ้ยอาเอ้ยอย่าเห็ดกระดอกอะไรอีต้นอาบ่เห็ดไผสิเห็ดหามเอ้ยว่าเขากินเห็ดเห็ดหน้าเพิ่นว่าพ่อได้กินว่าเห็ดได้ใด
แม่นเลย
ความถูกความยากบ่เห็ดสิได้กินบ่ห้ำว่า
แม่นกับอุ้มอิมแล้วเนาะค่ะ
อืมกับอุ้มอิมโอ้ยทนทอเสือแท้รับจ้างรับบาย
ไปรับจ้าง
จ้ะว่า มื้อนี้อันร้านทรายมาซอย แถวลำมาซอยมื้อนี้
อืมดำหน้าไวฮะน่ะ
ทำหน้าว่าเดี๋ยวแถวลำ
อืมเนาะคันมันเห็ดนะข้าวเดียว
อุ้มอิมก็ไว้เห็ดเวียกบ่ยุดอุ้มอิมน่ะสะหักเห็ดบ่เศร้า
อืม ไปไปเบิ่งอันส้มทงไห้ทงหน้าเนาะ
อันนี้เด้คือไปบ่
อันนี้ข่อยสิไปอันสู่ประดำอ่อมใส่พัก
อืม
อันเลือโค
สีเมื่อเอาเลยบอกกล้วยหึว่า
บ่บ่เมื่อกะยามันอันน่ะ
เออบ่เออมือแรงเนาะ
มันเคิกเวียก
มือแรงจะเอาไปใหายอยู่เฮือน
แม่นว่างๆจังเอาไปให้ก็ได้
เฮือนกำลังสุก
แม่น
ไอ้สำหรับวีหนึ่งคืนไปกิน
ผ่านมาเพิ่นเอิ้นใส่อยู่ บ่ไม่
เออ
เพิ่นเอิ้นใส่ข่อยบ่
เพิ่นสิบวชมือแรง
บ่
บวชวัดเฮานี่แหละเพิ่นบวชแก้บะเพิ่นมาบ้อกอ้าวบอกอ้าเพิ่นเพิ่นซื้อืเสือมาให้อ้าวเพิ่นส่งเสือ
โอ อ ม อืม
มาให้อ้าวเพิ่นส่งสามโต้ส่งค่าสันมาให้อ้าวหนุ่งเห็ดเวียกเห็ดงานเสือเห็นสัน
โอ้เอาส้มส้มบริเวณทงนี่นะดำได้หลายเนาะป้าเนาะ
ซื้อเสือ โดยอย่างรู้เพิ่นบ่
นี่แหละเนี่ยนี่เฮาก็สิเลาะเมื่อสิเมื่อหน้าประดำพุ่นมานี่
ไปเบิ่งเอาไว้โดนเด้อพี่น้อง
โดย <laughs> ไปเก็บก่อนว่าซะ
เอาเงินเก็บก่อน พี่น้องเอ้ย
ก็คือแต่ไปเก็บเงิน
ได้เงินหลายไปเก็บเงินก่อน ไว้ร้านทรายเอาใหายนี่พอได้ซื้อกาแฟ
เรือเบิดเท่านี้
เรือเท่านี้ร้านทรายใหายก็จะไปเก็บไว้
คันแม่นว่าเรือกว่านี้ก็สิให้เบิดเท่านี้เงินนะ
เพื่อน้อยก็ว่าสิขึ้นมามันแดดก่อนว่าซั่น
ยังแต่อันยังแต่นี่อันอย่างอื่นบ่านี่นี่ซะแพงนะเบิดแล้ว
อ๋อโอ้เว้ยผู้เดียวหาเงิน
แมน
อันนี้อันเรามันก็ได้บ่ได้ปีลูกหลานได้ผู้เดียวหาเงินจะว่าลุงว่าโอ้ยกลัวมันสิบ่เป็นตาอะไรเพราะมันได้ย้อนมันออกปากได้ลุงนะ
แมน <laughs> ไฟ โอ้
ตะกี้ถ้ามันมาอยู่น้ำพ่อหงอยหงอยมันบ่มีแห้งมันกลัวมันสิบ่ปานนี่ว่าซั่นบัดละพอได้ย้อนมัน
<laughs>
อันผู้ว่าสิอาศัยว่าสิได้ผัดมันสุดท้ายผัด
มาลำกำก่อยไปเพราะเออกะยาเนาะ
มาลำกำก้อย กะยา
แล้วแต่
แล้วแต่
อืม
อ้ายก็ภูมิใจว่าซั่นน้องได้เฮือนน้องให้อยู่ก็อยู่โอ้ยเขาก็ให้อยู่หั่นแหละว่าไปสิไปใส่เขาก็
แมน เออ โอ้ยก็ให้อยู่อะไรเฮ็ดเพื่อนเบิดคู่คนนั่นแหละเนาะ
หักภูมิใจแล้วว่าซั่นนะอ้ายก็ดีดีใจว่าซั่นว่าออกปากแล้วแล้วมื้อนี้
อืม บ่
คือผู้จักคือผู้จักน้องร้านเอ้ยว่ามันดำซอยกูกูก็บ่ให้ดำซื่อๆได้เขาน่ะก็กินอยาก
แมน
คันบ่เห็นน่ะบ่ให้กิน
<laughs>
ป้าก็ป้าว่าโผเขาบ่เห็นยกเขากูก็ยา
เพิ่นว่าพื้นลานไปได้พี่น้อง
ว่าพื้นร้านพี่น้องเอ้ย
ว่าพื้นเบาล่ำ
ว่าพื้นว่าว่าพื้นร้านอย่าให้ร้านเป็นขู่เป็นคนพี่น้องเอ้ย
สลามพี่น้องเอ้ยค่ะจีว่าแท้
ก็เลยอืมสลามคนบ่มีลูกบ่มีเมียพี่น้อง
แมนเอิ้นสลาม
ก็เลยเอิ้นสลาม คันบ่มาดำซอยมันอย่าท้องบ่อยากให้กินข้าวก็เลยมาดำซอย
<laughs> ไปป่ะ ผลลุงกับไทยนาอยู่พอ
ไถนาไถพุดขาดพุดไถแล้วก็ดำแก่ขาดแล้วแก่ไถ
เอาไปเบิ่งไปเบิ่งอุ้มอิ่มดำหน้าจักหน่อยเนาะ ขอขอบมุกขอบใจเด้อทางพ่อตู้กับหลานเนาะเทียน ให้เงินป้าเมาไว้ป้าเมาก็ซื้อมามีซื้อมาม่ากับไข่มาให้น้อง เนตรน้องน้ำน้องฮานแล้วก็แบ่งมาให้น้องมอดน้องเมน แล้วก็ขอขอบใจทางบ่าวเคเนาะที่ว่าเงินเรือก็เอามา ให้ป้าทองเนาะ เป็นจำนวนสองร้อยสิบบาทก็เบิดเท่านั้นเนาะ เงินก็ได้ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแหงอยู่เย็นเป็นสุข ทำงานหาเงินให้โชคให้มานเนาะให้ร่ำให้รวย ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ โอ้จงทางโหลดแล้วนี่เนาะ โอ้ดำหน้าไว้แท้เฮ้ย โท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 
ไปไปไป
แน่มากเราเป็นปับปับแท้ ดำหน้าไว้แท้
บ่ได้ก็ธรรมดานี่แหล้วก็ธรรมดาแต่หมู่นี่แหล้ว
บ่าวล่ำดำหน้ากับอุ้มอิ่ม
อืม
บดนกันแล้วดอกแบบนี้
อันไปทำที่นั่นแห้งแล้วไปเที่ยวไปมาทำที่อีกแล้วข่อยนั่น ห่างได้ประมาณ
เออเนาะที่คักเฮ้ย หัก
ห่างได้ประมาณบ้านหนึ่งช่องว่าเขาว่าห่างแน่ห่างแน่
บ่
ทำมาที่อีกคนแค่ทำแบบนี้
บ่หักคักได้อีเตี้ยมันบ่ตีได้ ดำ เอาสบายดีสบายด
นะสบายีดี <laughs> สบายดีพี่น้อง นี่แหละลูกสาวไห้ชาวนา ถึงเวลาแล้วก็
แม่นดำ
ต้องเฮ็ดต้องทำ
ดำปักเขาหน้าปีเนาะประจำปี ปีหนึ่งเห็ดเธอหนึ่ง
แม่น
ขั้นหน้าอันเข้าเจ้าผัวหน้านะเข้าเจ้าเห็ดสองเถื่อ
เออนะ
หน้าเซ่นะ
นาปีนาปังครับบอก
แม่นทั้งพูนทั้งอัน บ้านดนแยงผู้เข้าเจ้าเห็ดสองเถื่อ โอ้ที่คักเอลี่เฮ้ยอุ้มอิ่ม
ฮะ
ปัดมันขึ้นนี่นะที่ได้เกี่ยวบ่ไปบ่มาได้นี่
ใส่
นี่แหละมันคักได้นี่
ไปเบิ่งมองมันห่างปี <laughs> มองเคยใหม่เพิ่น ข่อยมีแต่ดำทำนี้ไม่ข่อยหน้าทางไหนก็ดิ จะได้ไม่มกควันเมื่อกี้นี่ก็แบบนี้แหละ มันตีในใจแหละดำห่างได้ข้าวเดียวก็มาถืออีกแล้ว มันหักใส่บัวไม้ต้นสองต้นต้นสองต้นหักเป็นตัวที่
อืมป้าเมาสิปิดคลิปเพียงสำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ส่องป้าเมาในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไป ก็อวยใส่ให้พร ทุกคนเนาะทั้งฐานยิ่งฐานซ้ายที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็ ผู้มี บุญคุณเนาะที่ซอยเรือ คนขาดเคินแล้วก็ซอยเรือสนับสนุนทั้งสองป้าเมาแล้วก็ทีมงานบสุขูสุคน ให้มีอยู่มีกินแล้วก็ยกระดับความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นเนาะ ขอให้บุญหักษาบสุขุสุขคน ให้เจริญหุ่งเฮืองมีความสุขกายสุขใจตลอดไปเด้อสาธุคลิปนี้ขอจบเพียงสำนี้ก่อนเนาะสำบายดีสำบายดี